เมเมรีลูกสาวปูพงษ์สิทธิ์คำภีร์โพสต์แจ้งกำลังจะมีลูกท้องได้ สาม เดือนกว่าแล้ว เผยทันทีที่พ่อเด็กรู้ผลก็บล็อกและหนีหายไปเลย โดยเมย์ได้ออกมาโพสต์คลิปผ่านทางช่อง TikTok ของเธอ เล่าเรื่องของการตั้งครรภ์ให้ฟังว่า จริงๆ แล้วก่อนหน้าที่จะเลิกกันเดือน สอง เดือน เรามีคุยกันมาตลอดว่าเมย์ประจำเดือนไม่มา แต่เราไม่ได้คิดที่จะตรวจหรืออะไร เพราะเราไม่ได้คิดว่าจะมีวันที่จะต้องเลิกกันอยู่แล้ว เราก็ สามสิบ กว่ากันแล้ว ถ้ามันจะมีลูกก็ปล่อยให้มันมีไปตามธรรมชาติ ทุกวันนี้อยู่ด้วยกันก็ตามธรรมชาติ ก็เรียนด้วยกันอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม รักกันเหมือนเดิมสู้ด้วยกัน แต่พอถึงวันที่มันเลิกกันขึ้นมาจริงๆ ผ่านไปได้ สามถึงสี่ วันก็คิดขึ้นมาได้ว่า ลืมเรื่องนี้ไปได้ยังไง เลยตัดสินใจไปตรวจ และผลมันก็ออกมาเป็น สอง ขีด แต่ยังไม่ได้อัลตราซาวด์มันเลยยังไม่ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าท้องหรือไม่ท้อง แต่ก็บอกเขาก่อน แต่เขาในตอนนั้นเมย์เข้าใจณตรงนี้เมย์เข้าใจ มันไม่แปลกที่เขาจะไม่เชื่อ มองว่าเมย์แบบมึงจะใช้มุกนี้เลยเหรอ เมย์เลยบอกถ้างั้นไปอัลตราซาวด์ด้วยกันไหม แต่เขาก็ไม่ไปสุดท้ายเมย์ไปคนเดียว จนได้ผลออกมาก็เขาบล็อกเมย์หนีหายไปเลยล่ะ ก็สรุปได้ว่าเมย์กำลังจะมีลูก เมย์ท้องค่ะ เมย์ตรวจครรภ์ครั้งล่าสุดเมื่อวานคือวันที่ สอง มกราคม สองพันยี่สิบสี่ จากผลอัลตราซาวด์เมื่อวาน อายุครรภ์ สิบสาม สัปดาห์กับอีก สอง วัน กำหนดคลอดประมาณวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นได้จะดีมาก เพราะเมย์เกิด สิบสอง เดือน สิบสอง ส่วนเพศยังไม่รู้ แต่ว่าเดือนหน้าน่าจะรู้ สุขภาพยังแข็งแรงสมบูรณ์ดี เมย์ไม่มองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องไม่ดี เป็นความซวย แต่เมย์กลับมองว่ามันคือเรื่องราวดีๆ มันคือพรที่ลูกเมย์ได้มาเกิดกับเมย์ เมย์ได้คิดไตร่ตรอง นั่งขบคิดกับตัวเองสักพัก จนได้คำตอบว่าคงเป็นเรื่องราวที่ดีด้วยเช่นกัน ที่ครอบครัวของเรา เมย์กับลูกจะดำเนินต่อไป โดยที่ไม่ต้องมีเขา ไม่ต้องมีคนเป็นพ่อ เพราะนี่อาจเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับลูกเมย์ก็ได้ เมย์อาจจะยังรักเขา ยังโหยหาเขา อาจจะยังเจ็บที่เขามีคนใหม่ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้การที่เมย์ไม่กลับไป ไม่ไปอ้อนวอนขอร้องให้เขากลับมา ทั้งหมดเพื่อลูก เมย์ไม่อยากให้ลูกโตมาในครอบครัวที่พ่อคิดจะทำร้ายแม่เมื่อไหร่ก็ได้ เมย์ว่ากลับมาอยู่บ้านเรา กลับมาอยู่ตรงนี้ดีกว่า ในเรื่องการมีส่วนร่วมของเขา ถ้าไม่จำเป็น เมย์จะไม่ขอให้เขามายุ่ง แน่นอนว่าโซเชียลมันโชว์หราอยู่แล้วว่า พ่อของเขาเป็นใคร ในเวลานั้นตอนนั้นเมย์มีแฟนเป็นใคร ลูกอาจจะได้เห็นและอาจจะลองอยากรู้จักกับพ่อ เมย์โอเค ถ้าลูกเมย์เป็นคนขอ เมย์ก็จะพาลูกเมย์ไป แล้วไม่ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาดีหรือไม่ดี เมย์ก็จะอยู่ข้างลูก และที่สำคัญที่สุดเลยคือ เมย์จะบอกลูกเมย์บ่อยๆว่า อย่าเกลียดพ่อเขาเลย อย่าไปโกรธไปเกลียดพ่อ เขาในวันนั้นก็แค่เป็นคนที่ยังไม่มีศักยภาพพอที่จะเป็นพ่อให้ลูกได้ ยังไม่มีศักยภาพพอที่จะเดินหน้าไปพร้อมๆกับเราได้ วันนี้เขาอาจจะดีขึ้นแล้วก็ได้ วันนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ครบพร้อมแล้วก็ได้ ถือเป็นความโชคดีของครอบครัวเขาในวันนั้น เมย์จะพยายามเลี้ยงดูลูกเมย์ให้โตมาอย่างมีความสุข โตมาอย่างมีคุณภาพ ลำบากได้ เป็นคนมีความพอดีไม่ต้องรวยเวอร์ เมย์จะให้ลูกโตมามีเหตุผล เป็นคนที่รู้ถูกรู้ผิด รู้ว่าอะไรควรหรือไม่ควร ลูกอยากจะดื่มสูบบุหรี่แล้วแต่ลูก ตราบใดที่มันไม่ทำร้ายใคร ไม่ได้ทำร้ายตัวลูกเอง ไม่เบียดเบียนใคร เมย์จะดูแลตัวเองให้ดี เพื่อลูกโตมาแข็งแรง แล้วถ้าวันข้างหน้ามันมีวันไหนที่เมย์ไม่สามารถทำได้อย่างที่เมย์พูด เริ่มทำให้ลูกรู้สึกว่าตัวเองขาด ทำให้ลูกเมย์รู้สึกว่าตัวเองแตกต่าง อยู่ในครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์ เมย์ก็จะขอโทษลูก ถ้าเมย์ทำมันไม่ได้ไม่ดี แต่ณวันนี้เมย์ตั้งใจจะทำให้ดีที่สุด เมย์จะดูแลตัวเองให้ดี ลูกเมย์จะได้โตมาแข็งแรง ซึ่งหลังจากที่เธอได้โพสต์ออกไป มีหลายคนเข้ามาชมว่าทัศนคติของเธอนั้นดีมากๆเลย พร้อมกับเข้ามาให้กำลังใจและร่วมยินดีกับเธออย่างมากมาย โดยมีบางคนถึงกับบอกว่าลูกคือของขวัญที่ดีที่สุด